เนี่ยวันนี้แพนพามาเบิงฟาร์มแพะ
แม่เพน
นี่
พวกแพะมันกินอันนี้ได้ไหมเนี่ย
กินได้ลูกกินได้
กินเลยกินเลย กินเลย เฮ้ย
<laughs>
ไอตัวผู้ดิ ตัวผู้
หิวหิวอยากกิน
ผมให้ตัวเมียกินมานี่ เฮ้ยผมให้ตัวเมียกินไอ้บ้า
ให้ตัวไหนกินก็ได้ลูกมันจะลุมหนูแล้วโอ้ย <laughs> มาเต็มเลยที่นี่มาเป็นฝูงเลย
โอ้มานี่เลย ได้แต่ไอตัวผู้เนี่ย ตัวเมียมาบ้านตัวเมียตัวเมียกินตัวเมียตัวเมียรีบกิน
<laughs> โอ้โห พอแล้วลูกลูกลูกพอแล้วพอแล้วไอ้หนูพอแล้ว
ตัวเมียมันไม่ชอบมันทำไมถึงไอไอตัว
<laughs> หิวนมอ่ะ
ตัวเมียมองใหญ่เลย ไม่มีแล้ว ตัวเมียน่าจะพูดว่าไม่มีแล้ว
หิวหิวนมแห้ง
ไอตัวเล็กตัวนี้มันเล็กจัง
ปุ้ยนั่นนั่น
ตัวนี้เป็นพันธุ์แพะหรือเปล่า ไอตัว ตัวนี้กิน
โอ้ยอันนี้อีหยังนี่อันนี้จิปีนออกคอกแล้วนี่ <laughs>
มันน่าจะหิวอ่ะ
หิวเลยน้องภูมิอย่าลูกอย่าไปให้มันลูกไม่ได้ลูกเดี๋ยวมันจะ นั่นมันไม่เคยกินตอนเย็นมั้ง
เดี๋ยว เออมันดมใหญ่เลย มันจะจำเนี่ย แม่ ทำไมมันต้องลองด้วยอ่ะ เฮ้ย ไอตัวนี้มันมาได้ไง
ทำไมตัวนี้มันอ้วน
มันหิวมากมั้งเนี่ย
<laughs> มันขึ้นมาเลียแม่นะ
อ่า
ตาใสเจ๋วเลยเว้ย อีนี่งามดี
เดินหนีไปแล้ว
ขึ้นบันไดแล้วจ้าขึ้นขึ้นบ้านนะขึ้นไป โว้โอ้
ไอตัวนี้นะน่าจะหิวมากเลยอ่ะ
โว้ ว้า
ไอตัวนี้หิวมากเลย เราก็ต้องให้อาหารมันไหมเนี่ยเนี่ยดูดิไอตัวนี้น่าจะหิวมากเลยนะเนี่ย
ลงมาละ เป็นยังลันห้องกินยี่ยัง
ระวังมันดีด
จะมันจะดีดยาย ไม่ยอมให้นมลูกมัน
กัดด้วยเด้
แต่
กัดเหวี่ยงเลยเด้กัดหูเหวี่ยงเลย
กัดลูกนะ
มันหูมันลูกมันนะเนี่ย
โอ้
กัดเหวี่ยง นู่นตัวนู้นก็ลูกมันเอาไอ้ตัวนู้นน่ะน้ำตาลน้อยน่ะมันเอา
เอาลูกบ่
เอาตัวเดียว
เอา
นี่ไงน้ำตาลนี่ ให้กินนมอ่ะ
โอ้โอ้สมพอมันตัว
แทนดูลูกมันตัวใหญ่เนี่ยยืนอยู่เนี่ย
ไหนเนี่ย
นี่ข้างล่าง ข้างหน้ามันน่ะ
นั่นนะ
เออลูกตัวใหญ่พี่มัน
อ๋อ
เหมือนเหมือนกันมันเอา เอา ไปเดี๋ยวก่อน
<laughs>
เอา ออก
แม่แม่
ร้องใหญ่เลย
เดี๋ยว
<laughs> หิวหิว
ก็เดินมา
โอ้นี่ลบลบลบลูกลบลูกมาแล้วมาแล้ว
ไปข้างหลัง
นี่ให้กระถินเพะ
มัน
กระถินเพะอ้าวลบแล้วลบแล้ว
อ่าผมจะหักให้อาหารมัน
อยากให้อยากให้อ่าช่วยช่วยป้าช่วยป้ายก ป้ายกขึ้นทั้งกิ่งเลยนะลูกหนูจะยกขึ้นไหวแล้วลูก
พ่อมาเมื่อเช้านี้ฝั่งนู้นน่ะฝั่งนู้นเมื่อวานนี้
เอาใส่ทางนี้ลูกเอามาวางไว้ตรงนี้ลูก อยากให้ <laughs> อยากให้อาหารแพะ <laughs> โอ้ยเนาะ
โดนหัว
อ่ะ ลุมเลยทีนี้เอาลุมแล้ว
มันลุม
ไป
ลุมใหญ่เลย
อ่ะน้องน้องภูมิน้องภูมิยืนตรงนี้เดี๋ยวแม่ยกเดี๋ยวแม่ยกช่วยป้าไงอ่ะถือเดี๋ยวแม่ยกช่วย
ว้า
โอ้โหโอ้โหลบแล้วลบแล้วลบ โอ้โห
ยืนเลย
อ่ะลุมเลยลุมลุมลุม น้องภูมิหลบระวังระวังลูกระวัง ไปช่วยหรือว่าไปเกกาลูก <laughs> ลบก่อนก็ได้นะลูกนะ <laughs>
หลักกันยืนตั้งหลัก
แพ้แพ้สิได้กินบ่มื้อนี้ เออ เอาเอาเอาติดเด้ติดติดเห็นบ่ติดลักนั่นติดลักนั่น
โอ้
ติดลักนั่นลูก
โดนแพะลุม
เนี่ยติดลักโอ้ยจะตกตกตกตะลุบ
ยายดูหนึ่งเทน้ำมันมาดูใหญ่
<laughs>
ขาวอ่ะ แม่มันให้กินเนาะตัวเดียวเนาะ หนักปึ้ง
อุ้ยนั่นก็ใหญ่แล้วนี่น่ะ
อืม
ตัวน้ำตาลเนี่ย
โอ้กินยังเร็ว
โอ้ยมันกิน
อ่ะลบน้องภูมิลบแล้วลบยายแล้ว
มันกินนมเขาทั่วมันก็อ้วนเหรอ
เอาห้องเฮ็ดหยัง
มันห่วงเขา
<laughs> โอ้
กลางวันไม่ได้ให้มันกินด้วยงั้นก็เลยหิว
<laughs>
ลายห่วงเขา
เฮ้ย น่าน่าจะหนักหัวนะเนี่ย
หนักหัวเหรอเดี๋ยวยายใส่ไปก่อน เอามันออกมาได้แล้วเฮ้ย
น้องภูมิน้องภูมิมันยกมา
อีลายมึงนี่จะหวง
หวง
ก็อีห่า มันหวงขู่เขา
อ้าวจิหวงอีหยังกินไปเป็นหยัง
ก็แพ้มาอยู่ตรงนี้แล้วอ่ะ
รีบใส่ใส่น้ำให้มัน
เอาไว้ทำอะไร
เออเก็บขึ้นที่เนาะรีบแพ้มันกิน กินเขาคอตัดออกจาก ป้ายป้าย ยาวโพดมันติดกับวันนั้นคืนนั้นน่ะติดบันไดเลยบันไดพับลงไปไปไหนไม่ได้ดีก็ไม่ตายดีก็ไม่มา
เพหน่อยเพหน่อยขึ้นนอนละ <laughs> ลงบันได ไปอ้อมไปข้างหลัง โอ้ เพหน่อยเล่นบันได <laughs> ตกเด้อตกเด้อ เออ
โอ้ยอะไรมันโอ้
มันหวงเขากินน่ะ
เป็นไงงานเสียงร้องหา
เอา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 
แกมันยืนชะโงกชะโงกมาทางนี้แล้วมันก็
แก๊สมันได้ยินเสียงข้าด้วย
อันหัว
เสียง
แล้วมันยืนหันหน้ามาทางนี้ได้แก
มันรู้ว่าบ้านมันเนาะ
บนบนโต๊ะแล้วมันก็หันหน้ามาแล้วมันก็เรียก
ดีนะเนี่ยมันมันเป็นป่าที่มันเห็นแล้วมันร้องตายเลย
ร้องร้องเสียงดังกว่านี้
เอาแพ้ไว้นู่นน่ะ
เดี๋ยวสักสองสามวันเดี๋ยว
เออนั่นแหละเอาน้ำตาลเอาไว้นู่นน่ะ
ของเจ๊นั้น
นู้นเอาไว้นู่นน่ะ
ร้องหาแม่มันเด็
เอาไว้บนเอาไว้บ้าน
แม่มันได้เรียกหาลูก
เออแม่มันเรียกหาลูก
เห็นอีน้ำ
กินไหมกินถึงไหมมันก็กินมันจะเป็นอะไรกับมัน
พอไปถึงวิ่งกระโดดขึ้นไปเลียเกียร์ไอ้เกลือก้อนเกลือกิน
เราไม่ให้กินเกลือก้อนมันทำแตกกันหมดแบบเกลือเม็ดจริง
พอไปถึงพอเข้าไปในคอกวิ่งกระโดดขึ้นไปข้างบนเลยไปกินนั่นน่ะ
หมด
ยังกินเลยลองดูว่ามันแซ่บ
หมดแล้ว
แพะมันแย่งกันกินอ่ะลองมันดู
เฮ้ย
มืดมืดพอ
เดี๋ยวเขาจะหัก บอกว่าเดี๋ยว
มืด มืดแล้ว
คุณบอกว่าจะ
หมดแล้ว
แย่แย่เลย
เหลือแต่เปลือกกำลังแกะเปลือก <laughs> กินเปลือกกระถิน
แม่เพน
เอาน้องภูมิน้องมันเอาออกมาแล้วมันจะจิ้มตาหนูลูก
คือมันไม่ได้เอาออกมา มันเอาออกมาเอง
มันออกมาเองเหรอ
ใช่
นั่นแหละน้องภูมินั่นระวัง
ระวังมันจะจิ้มตาหนูอะ
แต่ทำไมมันไม่กลัวจิ้มตามันนี่
ไม่กลัวเลย คลิปนี้ขอจบส่ำนี้ก่อนจ้า อย่าลืมกด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งให้แพนด้วยนะคะ